สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับ เราก็มาพบกันนะครับในช่วงในยามค่ำคืนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็อาจจะพูดถึงนะครับเกี่ยวกับราคาแพะอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้จะถามอีกครั้งหนึ่งนะครับกับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมอยู่นะครับ ตอนนี้ว่าราคาแพะของเราเมื่อไหร่เนาะจะดีขึ้นนะครับเนาะ ขายก็ไม่ได้ราคานะครับ ซึ่ง2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้เอาของผมไปขายนะครับ แต่ว่าได้ผลลัพธ์ก็คือนะครับพ่อค้านะครับ บอกว่าแพะผมผอมนะครับ ไม่ได้ตามเกณฑ์น้ำหนักตามเกณฑ์ของเขานะครับ ซึ่งบางครั้งก็ต้องยอมรับนะครับ บางตัวนะครับ มันก็ผอมนะครับ แต่ก็คือว่าจะให้ผมเลี้ยงอ้วนเหมือนหมูก็มันไม่ใช่นะครับ แต่ก่อนเราก็เคยขายนะครับ ซึ่งราคามันจะค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็เห็นใจนะครับ ก็มีพี่น้องนะครับ คุณป้าท่านหนึ่งนะครับ ที่เอามาขาย ซึ่งวันนั้นก็จุดที่ขายก็คืออยู่ที่พ่อค้ามารับซื้ออยู่ที่ศรีขอรภูมินะครับพ่อค้าไม่รู้มาจากจังหวัดไหนนะครับ แต่ก็ป้ายก็พิษณุโลก แต่ว่าสำเนียงแล้วก็น่าจะไม่ใช่นะครับ ก็พูดเนยๆก็ไม่ได้ถามเขานะครับ จึงถ้าถามไปก็โดยมีมารยาทแต่ว่ามาจากไหนก็แล้วแต่เถอะนะครับ สิ่งที่อยากจะมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับเนาะซึ่งพ่อค้าจะไม่ค่อยเลือกนะครับ ขอให้เป็นแพะนะครับ ถ้าไม่มีโรคก็เขาไม่ค่อยจะปฏิเสธนะครับ ซึ่งอยากจะให้นะครับ อยากจะเจอบรรยากาศแบบนั้นอีกนะครับ อันนี้บางเพจนะครับ ก็ราคาตัวละพันอย่างเงี้ยฮะ อย่างของผมเนี่ยซื้อมาแต่ก่อนนะครับ 3-4 พันแม่พัน 5,000 6,000อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเราจะขายตัวละพันเนี่ยเอ๊ะมันก็กระไรอยู่นะครับ เพราะว่าลงทุนเยอะนะครับ อย่างเนี่ยรั้วนี่ก็ประมาณเนี่ยนะครับโรงนะครับ จะให้โรงเรือนแพะนะครับ จะให้ทำยังไงครับท่านผู้ชมครับจำยอมต้องขายหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันก็พูดไม่ออกนะครับ นะครับ ถือว่า เป็นกระบอกเสียง อย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ คนหนึ่งนะครับ ช่วยแชร์ ช่วยเป็นกระบอกเสียงด้วยกันว่าใคร หน่วยงานไหนนะครับที่ จะแก้ปัญหานะครับ ซึ่งจริงอยู่นะครับกลไกการตลาดมันก็มีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันลงมาก ซึ่ง ผมคิดว่า แนวคิดผมนะครับ เวลานะครับหน่วยงานราชการนะครับที่ รับผิดชอบในส่วนของ การเลี้ยงสัตว์นะครับก็คือกรมปศุสัตว์หรือว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยฮะที่ ตัวการสำคัญนะครับที่ อาจจะเป็นการแก้ปัญหาในหาทางออกนะครับซึ่งนะครับผมคิดว่านะครับเราน่าจะมีนะครับ หน่วยงานนะครับ หรือ หน่วยงานของรัฐหรือเอกชนนะครับ ที่นะครับ รับซื้อนะครับ โดยตรงนะครับจาก เกษตรกรของผู้เลี้ยงแพะนะครับหรือว่าแกะนะครับ เพราะว่า ตัดปัญหาของพ่อค้าคนกลางนะครับในการ กดราคานะครับ ซึ่งอันนี้เป็นความคิดของ ส่วนตัวของผมเองนะครับ อันนี้มันก็ผอมจริงอยู่ครับเพราะว่ามันอายุมากนะครับคนเราถ้ามันอายุมากเลี้ยงไงก็ไม่โตหรอกฮะ จะให้กินหัวอาหารหมูหรือเปล่าเนี่ย นะครับ ก็ ฝากบอกนะครับฝาก บอกที่ ท่านใดที่รู้จัก หรือว่า ท่านใดก็ไม่มีญาติที่เป็น ส่วนเกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับ กรมปศุสัตว์นะครับ สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะครับก็ อยากจะให้ท่านนะครับ ช่วยเป็นกระบอกเสียงช่วย แก้ปัญหาหน่อยครับผมเพราะว่ามันแย่นะครับตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าคนที่ รวยที่สุดก็คือ พ่อค้าคนกลางนะครับเขา มีช่องทางนะครับแต่ว่า เกษตรกรตาดำๆอย่างพวกเรานะครับไม่ค่อยจะมีความรู้ นะครับไม่มีต้นทุนนะครับในการ ทำการตลาดนะครับผม ก็ ฝากบอกนะครับ ถ้าท่านได้ยินก็ช่วยแก้ปัญหานะครับ มันไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชมครับ พี่น้องนะครับ ผมว่าพี่น้องก็มีผลกระทบเหมือนกันเช่นเดียวกันกับผมนะครับ อันนี้ ฝาก ด้วยนะครับผม ท้ายที่สุดนี้นะครับก็นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอนะครับเช่นเดิมนะครับกด ไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ ท่านใดกด Subscribe นะครับหรือว่ากดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม ท้ายที่สุดนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ